ก็วันนี้ครับมาเปิดตัวนะครับผม Star Wars นะครับผมภาคใหม่ล่าสุดภาคที่เจ็ดครับ Star Wars The Force Awakens ครับผมก็เดี๋ยวจะเข้าฉายแล้ววันที่เอ่อสิบเจ็ดธันวาคมนี้
อืม
ครับผม
เป็นแฟน Star Wars มานานเท่าไหร่แล้วคะพี่บอย
อย่างพี่บอยนี่เป็นแฟนไหมคะ
ฮะผมผมก็ดูโอ้โหคือง่ายๆคือแบบภาคล่าสุดภาคที่หกเนี่ยก็ย้อนกลับไปสิบปีที่แล้วนะครับความจริงผมก็เหมือนกับว่าทุกคนโตขึ้นมาก็ต้องรู้จัก Star Wars นะครับผมก็ดู Star Wars มาหลายภาคอะไรเงี้ยแล้วก็ ตอนแบบคือก็ชอบตัวละครของ Star Wars ด้วยนะครับก็วันนี้ความจริงก็ดีใจมากครับได้มาแบบร่วมเปิดตัวหนังที่เราชอบอะไรเงี้ยครับ
คาดหวังจะเห็นอะไรในภาคนี้บ้างคะ
คือที่ที่น่าสนใจ มากๆเลยก็คือแบบที่จะได้เห็นตัวละครที่แบบเคยเล่นในสามภาคแรกกลับมาเล่นในภาคนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็เป็นอะไรที่แบบมันเป็นมันเป็นตำนานนะมันเป็นแบบความคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นแต่งเป็นแต่งเป็นเชอร์ล็อกโฮมอ่ะ
<laughs> ไม่มันคือคือชุดวันนี้มันเป็นชุดคอลเลคชัน Star Wars ด้วยครับของของทางงานอะไรเงี้ยเขาให้ผมใส่อย่างงี้ครับคุณแจ็ค <laughs> ถ้าเกิดเดี๋ยวผมใส่หัวเวเดอร์มาคนก็ไม่เห็นผมสิครับ
นึกว่าจะแต่งเป็น
อ่
อ๋อ
อ่
า
ทำเสียงได้ไหมคะแฮะ
า ผมพังอีกต่างหากอ่า
พี่บอยแบบตอนนี้ละครดีมากไฟล้างไฟ
ขอบคุณครับก็ดีครับก็ดีใจครับทีมงานก็ดีใจเนาะพี่นกพี่นกจริยาครับผู้จัดก็แบบ ดีใจมากอะไรเงี้ยครับก็ไลน์มาแบบว่ากระแสดีมากอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
คือเวลาทำงานแล้วมีคนชอบเราดีใจอยู่แล้วครับแล้วก็เอ่อตอนนี้มันก็เป็นอะไรที่แบบ เอ่อตอนนี้คนเขาก็พูดถึงว่าตอนแรกๆเขาบอกมันแซ่บมากตอนนี้ก็แบบเริ่มมีซีนหวานๆมามันก็หลายรสดีอะไรเงี้ยคนเขาก็ชอบนะครับ
ในพันทิปไม่แต่คำชมไม่มีคำว่าเลย
ก็ดีใจความจริงแล้วมันก็ คือ <laughs> มันก็มีเวลาถ่ายละครเรื่องนึงอะครับมันก็มีทั้งคำติคำชมปนเข้ามาแหละผมว่ามันก็แบบเออเป็นข้อแนะนำเข้ามาเนาะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือมันก็เป็นอะไรที่เราเอามาปรับปรุงได้ฮะก็ดี
ละครเยอะอีเวนต์ก็เลยเข้ามาเยอะตอนนี้ออกงานแทบทุกวันอีกแล้ว
เออผมว่าที่มันอีเวนต์มันมีเพราะว่ามันเป็นช่วงว่างมากกว่าครับมันมีเวลามาทำมากกว่าเพราะว่าเออไฟล้างไฟปิดก็เดี๋ยวรอเปิดกล้องต้นปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับความจริงอีเวนต์มันก็ติดต่อเข้ามาเรื่อยๆแต่ว่าขึ้นอยู่กับว่ามีคิวไปหรือเปล่า
อย่างนี้ยาวไปถึงสิ้นปีเลยไหมพี่บอย
ก็มีเรื่อยๆมีเรื่อยๆครับมีเรื่อย
ค่ะ
ปีหน้าละครอีกกี่เรื่อง
ไม่เคยถามสัญญาพี่บอยกับช่องเลย
ๆครับ
คือจองยาวหรือว่า
ผมนี่ ผมนี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องขอไปดูอันนี้จริงๆ
เออ
ครับแต่ว่าผมก็อยู่กับช่องมา แปดปีแล้วครับผมใช่ใช่
มีเซ็นเพิ่มล่าสุดตอนไหน
โอ้เซ็นเพิ่มไปเมื่อห้าปีที่แล้วครับผม ใช่ผมก็สี่ห้าปีที่แล้วผมจำไม่ได้
ก็ยังไม่รู้ว่าหมดไม่หมด
ไม่รู้ว่าเขาจะต่อผมหรือเปล่า <laughs> ก็ต่อต่อผมหน่อยฮะ
การต่อสัญญา
อ๋อก็เรียกเข้าไปครับก็เรียกเข้าไปเซ็นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบคือผมก็ถ้าเกิดช่องสามแบบว่า เออกรุณาให้ผมได้ทำงานด้วยผมก็ยินดีอยู่แล้วผมก็ผมก็ผูกพันแล้วก็รักที่นี่ครับ
เป็นเป็นพระเอกรุ่นเราเรียกว่ารุ่นใหญ่ปะ
ไม่เออผมไม่เป็นรุ่นกลางๆแล้วกันนะครับผม <laughs> แต่ว่าก็อยู่มาแบบระดับไอ้แบบระยะเวลาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
นางเอกที่ประกบเลยต้องเด็กกว่าใช่ไหมเลย
เหรอฮะ ก็มีดด้วยความที่เดี๋ยวนี้แบบว่าแต่ก็มีนะบางคนนางเอกที่ประกบผมก็อายุใกล้เออพี่เจนนี่ก็อายุมากกว่าผมครับขอโทษพี่เจนนี่ด้วยนะครับ <laughs> ก็ผมว่าแล้วแต่ความเหมาะสมของบทครับ
พี่บอยหลายคนแบบปีหน้าจะมีนางเอกใหม่ๆมาช่องเราเยอะพอสมควรเหมือนกันเราเตรียมรับมือไงบ้างคะจะประกบ
ครับผม ไม่ได้ไม่ได้รับมืออะไรเพราะว่าคือตัวผมเองอ่ะที่ผมได้ยินมาครับ เอ่อปีหน้าที่ผมได้ยินมาผมมีสามเรื่องอะครับสามสามสามเรื่องที่ผมเขายังไม่ได้
อืม
confirm มากแต่ว่าสามนางเอกที่ผมได้ยินมาก็ยังเป็นนางเอกที่อยู่ในช่องอยู่แล้วครับผมใช่
ไม่ได้มีนางเอกใหม่เข้ามาเสริม
ยังยังไม่ได้ยินยังไม่ได้ยินครับ
ใช่ไหม มีข่าวว่าแบบเชียร์แพนอาจจะมาเล่นช่องสามแจมกับพี่หน่องวอนคาสอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับก็ผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องราวเท็จจริงมันเป็นยังไงเนาะแต่ว่าคือเราเราก็แบบถ้าเกิดว่ามีใครที่เข้ามาแล้วแบบมาทำให้เราแบบเออแข็งแกร่งขึ้นเราก็ยินดีอยู่แล้วครับผมอ่ะ
จริงๆถ้ามีโอกาสได้ร่วมงานโอเคไหมคะ
ก็ก็ก็ผมยินดีทำงานกับใครก็ได้ครับผม
จริงๆคือเรารู้จักกันอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ความจริงแล้วดารานะครับผมว่าไม่ว่าจะสังกัดไหนอะไรรู้จักกันอยู่แล้วเนาะบอกว่าไปทำงานอีเวนต์ด้วยกันนู่นนี่ด้วยกันอะไรเงี้ยเจอกันมันก็เป็นรู้จักกันอยู่แล้วครับ
อืม
อืม
อืมอ่ะพี่บอยถามถึงเรื่องแฟนคลับหน่อยตอนนี้แฟนคลับพี่บอยขึ้นชื่อว่าเป็นแบบแฟนคลับบอยปกรณ์น่ารักมากมีแบบ
อ๋อ
ไม่วุ่นวายไม่ ไม่แบบเขาเรียกอะไรไม่สร้างความเดือดร้อนอะไรอย่างนี้
อยู่ในความสงบเรียบร้อย
ครับผมแต่ว่าลับหลังเขามาว่าผมผมดุนะครับผม
เออ
หรอ
<laughs> ไม่เราพูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
จริงๆเรามีวิธีสื่อสารยังไงบ้างเออ
จริงๆเรามีกฎมีเกณฑ์อะไรอย่างงี้ไหมพี่
แล้วก็มีกฎมีเกณฑ์ให้เขาแค่นั้นเองครับมีกฎมีเกณฑ์แบบตั้งกฎให้เขาแบบว่าเราก็จะคุยกับเขาว่าแบบเออมาแล้วก็เราก็อยู่ในความเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยว่าผมอายุ ตรงนี้ด้วยนะผมสามสิบแล้วเอ็ดสามสิบเอ็ดแล้ว <laughs> ก็แบบเออแบบเวลาพูดอะไรน้องๆเขาก็จะค่อนข้างแบบฟังเนาะแบบผมก็จะมีกฎบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับเช่นแบบ
อืม
ห้ามกลับดึก
เออเออเพราะว่าส่วนใหญ่แฟนคลับเป็นผู้หญิงไง
อ่า
แล้วแบบบางทีเขาก็มารับเราที่สนามบินอย่างเงี้ยผมก็จะมีกฎว่าถ้าเกิดผมลงหลังสี่ทุ่มห้ามมารับแล้ว
อืม
เพราะว่าไกลด้วยครับมีแต่ผู้หญิงก็กลับกันแท็กซี่มั่งรถเมล์มั่งก็ก็เป็นห่วงครับ
อืมเคยมีใครแหกกฎแบบรุนแรง
อืมเคยเออ
ก็มีก็มีบ้างเขาก็มา
อืม ทำโทษยังไงทำโทษยังไง
เรายังไง
ฮะ
ทำโทษยังไง
คะแล้วเออเราทำโทษเขายังไง
คำโทษของผมก็ง่ายๆผมก็แบบน่ารักน่ารักก็แบบว่าไม่ให้ถ่ายรูปงานหน้างานหนึ่ง
อ่าอ่ะ
เออจำ
อุ๊ยแสดงว่า
เราเรา
ไว้
เราจำได้ทุก
จำเขาได้ทุก
ใช่ไหม
คนเลยเหรอ
คน
จำได้ผมจำได้นี่คนนี้โดนแบนอยู่นี่
หรอ
เออ
หนึ่งแบนก็คือหนึ่งงานงานหน้าก็มาได้แต่ว่าอดถ่ายรูปคู่อะไรอย่างงี้ครับก็เขาก็ไม่รู้ชอบหรือเปล่า
จริงๆเป็นเพราะเราดูแลแฟนคลับดีแบบจำแฟนคลับได้ขนาดนี้ สองคนเลยแบบตอบแทนเราก็ดีเหมือนกัน
ก็จำได้ครับผมก็จำแฟนคลับผมได้เกือบหมดนะถ้าเกิดว่าใครที่มันไปบ่อยอะไรเงี้ยอาจจะจำชื่อได้ไม่หมดแต่จำหน้าได้หมดแน่นอน
มีสมองไหลไปบ้างไหมครับแฟนคลับ
<laughs> สมองไหลคือ
ไหลไปคนอื่นบ้าง
อ๋อก็มีบ้างผมว่าคือแฟนคลับอะครับเขาก็ คือตอนแรกผมก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่ตอนผมอยู่มาสักพักหนึ่งผมก็เริ่มรู้เริ่มรู้แล้วว่าอ๋อมันมีคำว่าเมนนะเมนคือชอบคนนี้เป็นหลักแล้วก็มีชอบชอบคนอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยบางคนเป็นเมนหมากก็แบบนี่เนี่ยคนที่ถือกล้องนั่นนะเป็นเมนหมากก็แบบ
อ่า เออ
อ่า
มาตามผมบ้างอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเออจริงๆพี่บอยเรามีน้อยใจบ้างไหมแบบเออแบบ
ไม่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 
เป็นแฟนคลับเราเป็นเมนแล้วไหลไปหาคนอื่น
ไม่ไม่ไม่ ก็บางทีบางทีเป็นเมนผมก็ไปเชียร์คนอื่น
มันมีสาระ
อืม
ก็ก็เป็นธรรมดาครับเขาก็ชอบชอบชอบนักแสดงอะไรเงี้ยผมผมก็เฉยๆนะก็มันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันไม่ได้จำเป็นต้องห่วงกันอะไรกันอย่างเงี้ยครับใช่ก็
มันช่วยใน
กลัวว่าวันหนึ่งจะโดนปันใจไปเลยไหมคะไปเป็นเมนคนอื่น
ไปแล้วไปแล้วมีกลับ
อืม
ไปแล้วไป
มามะ
ไปแล้วไม่กลับ
รับอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็อย่างเงี้ย มีไหมมีไหม
<laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่คือ
ค่อยมีไม่ค่อยมี
เราแต่เราก็เราก็ดูแลกันแบบพี่น้องอย่างเงี้ยครับไปสบายๆเรื่อยๆก็ไม่ได้ว่าต้องห่วงว่าเฮ้ยรักเราห้ามรักคนอื่นนะไม่ไม่ต้องอะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่า
จริงๆมันเกื้อหนุนช่วยในการทำงานเรายังไงบ้างพี่บอยกับการที่แฟนคลับน่ารักไม่วุ่นวายอะไรอย่างเงี้ย
มันก็ดีนะครับ คือแบบถ้าไปไหนแล้วเขาอยู่แบบเป็นระเบียบเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีแบบสมมุติว่าอาถ่ายรูปกันแล้วแบบมันไปขวางทางเดินแล้วก็บอกว่าเธอเข้ามาหน่อยเข้ามาในโซนงานอย่าไปขวางทางเดินเขาก็เชื่อฟังมันก็มันก็ดีอะครับแบบเรา ทั้งตัวเราเองด้วยตัวแฟนคลับด้วยก็จะไม่โดนบ่นว่าแบบไปไปกีดขวางคนอื่นอะไรเงี้ย
อืม
อืม
อืมถือว่าเป็น
อะไรนะ
เหมือนเวลาเราออกกฎไปมีแฟนคลับที่ไม่พอใจ
อ๋อไม่ค่อยอะครับแต่คือเวลาเขาโดนแบนเขาก็อาจจะเซ็งบ้างแต่ว่าเขาก็เขาเขาก็เชื่อฟังดีนะครับผม
อืม
บางทีเขาก็อยากโดนแบนบ้างก็มี
อ่า เราจะได้จำเขาได้อย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> อะไรอย่างนี้แต่ก็ไม่มีอะไรคือสนุกสนุกอะครับคือแล้วก็แบบอ่าคนนี้โดนไปเลยหนึ่งแบนงานหน้ามาเขาก็มาบอกว่าล้างแล้วนะหมดแล้วนะงานหน้าขอถ่ายนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็ขำๆไป
เออ
ใช่รู้กันครับรู้กันครับใครเข้ามาก็จะรู้ว่าผมแบบมีกฎอะไรพวกนี้อยู่
อืม
พี่บอยหลายคนถามหาว่าเออเราจะมี fan meeting บ้างหรือเปล่าอะไรเงี้ยดาราหลายคน
อ่าฮะ เออความจริงแล้วผมจัด fan meeting ไกลๆไปแล้วครับผมก็ตอนที่ผมไปเอ่อทอดกฐินที่พิจิตรครับผมก็มีแฟนคลับแบบเขาเอ่อ เหมารถบัสกันไปร้อยคนครับไปที่พิจิตรด้วยครับก็อันนั้นก็เหมือนกับเป็นเป็นทริปทำบุญใช่
อืม อืม
ใช่ใช่ผมก็ซื้อผมวันนั้นทริปนั้นนะมันจะมีเสื้อทำบุญด้วยครับผมก็
อืม
ผมก็ทำบุญแหละผมก็ซื้อเสื้อให้ทุกๆคนคนละตัวอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าพวกเขาก็เหมือนกับออกค่าเดินทางค่าที่พักกันเองอะไรอย่างเงี้ยนะก็น่ารักดีก็เหมือนกับมาทำบุญด้วยกัน
จะมีแบบว่ากิจกรรมแบบว่าเต้นเต้นให้น้องๆดูอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ
อีกรอบนึงอะไรอย่างงี้
เต้นเต้นเหรอฮะ
เป็นแบบ fan meet แบบจัดเป็น meeting จริงๆเลยปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย
แบบจับจับเป็น fan meet จริงจังอะไรอย่างเงี้ย
อ๋ออืมเต้นไม่เป็นอ่ะเออ
อืม
โอ้โห
ขอโทษทีค่ะ
พี่ติ
ขอโทษทีค่ะ
น่าไป
ปาติ
พี่ติ
เอา
มาก
มาก
พี่ติดังมากเลยครับ
หน้าไปเหรอ เอาเหรอ
เออน่าลองไปมาก
คงคงไม่ขนาดนั้นนะครับแต่ meeting ของผมคนจัดแบบง่ายๆนะทริปทำบุญเป็นทำบุญอะไรแบบว่าจัดแล้วก็ จัดแล้วก็ถ้าถ้าของผมเองนะจัดแล้วก็ได้เงินมาทำบุญให้คนอื่นด้วยก็ดี
อืมจริงมีแฟนคลับเรียกร้องบ้างไหมคะแบบอยากแบบ
เขาก็มีนะความจริงก็จัดทุกวันเกิดนะครับผมแต่ว่าปีที่ปีที่ผ่านปีเนี้ยปีที่ผ่านมาเนี่ยงานวันเกิดไม่ได้จัดก็เลยไปจัดเป็นทริปทำบุญที่พิจิตรแทน
อืม
อย่างปีหน้าจะ
อ้าวคุณฝนครับผม
ฝนเพิ่งวนรถเสร็จค่ะ
ครับ อะไรนะฮะ
ปีหน้าจะมีไหมคะ
อ่า
อ่า ธรรมดาแล้วเนี่ยมันมันก็ไม่ได้ล็อกกันทุกปีอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันไม่ได้จัดตรงวันไงมันจัดแบบว่าเอ่อวันใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวก็ต้องดูครับว่ามันยังไงครับว่าปีหน้ามันจะแบบจังหวะมันเป็นยังไงอะไร
อืมที่
อีกนานเลย
ค่ะไม่กลัวไม่กลัวอายุเยอะแล้วเต้น
อืมที่บอล
ไม่เต้นครับผม <laughs> คือในงานผมก็จะแบบสนุกสนุกนะแบบว่าเล่นเกมกันอะไรอย่างเงี้ยขายเสื้อทำบุญทำบุญกันได้บุญกันครับ
ไม่ใช่เหรอมีมา
โอเค
ขอบคุณครับ